ยินดีแม่พระเจ้านอกกษะติสะมาและนำเอเกือเอแกโอกัด เวลาละสโลแต่ งอนดิพระธรรมและปุงเนมอยู่พระเจ้าดิแม่พูด พระธรรมและปุงเนมอยู่พระเจ้าเป นำอมเปงอนดิแม่พูดนอกกษะแกหนึ่งพระธรรม ลือเล่าบทแลข้อติหอยละข้อเก่า พระธรรมลือเล่าบทแลข้อติ หอยละข้อเก่ามาอ้างต่อให้ โอ้พระเจ้า หัวปะโอมบอยละแม่ระพอมรอกปะ หัวปะโอเกือลอกตูดแต่งายระพอมฮอกปะ หัวปะเลียกพอมหนึ่งไอ หนึ่งเอาแต่แม่จุมโกและปีพอมแต่ หัวปะเริ่มอาเกือให้หนึ่งเอาแต่แม่โซลอนปะเอาแต่ เอาลำเลือนแม่เมมักระพอมทุกแต่ โอ้พระเจ้า สเลนนางหมอมือแลสปนเน หัวปะหอยเริ่มอาเกือปนหาลักยุ่ม หัวปะเริ่มอาเบื่อระพอมรักตอนมันอยู่ปะ โมปะยุ่มอำสเกียตกหลังปะ อำสเกียตกหลังละปะ เอาหนึ่งเมืองปะยุ่มอำสเกียเลือลาวหลังปะ อังชุมเรียงอะ กาเยี่ยมรอบแต่เรื่องไอเจ เตียงไอเจไอจะไรนึงรำบวดแต่โครยซอม รังง่วงอะสกอโอ๊ยกาเยี่ยม ลอบไอหนึ่ง ง่ายอะไอเสือเบื่อตื้อ กาเยี่ยมรอบอะ เนี่ยอยู่ที่เต้าไอหนึ่งเอาลอบมาพร้อมทุกแต่ กายโมปะเกลอยู่แต่เส โมเปะไปอยู่กันกอกกันเบเยอต่อไปหาอึ หนึ่งไอ้มองพระเจ้าเสียงเยี่ยมไอให้ พระเจ้าไอ้มองระซอมมาวอนอยู่ไอ แม่งอดระซอมปัวไอหนึ่งแต่ เหมาะปะเกลอยู่ไออือสลุสุกิกปิงไอแม่สะเอาเมมักแต่โมเสสลุละเตือต่อแม่ แม่สลุโชนาแต่จุบันทันด้วนเอิน ที่แม่พระธรรมตอนให้แหละปะ เกเอโลเฮียนยุง ประสบการณ์อยู่ปุยแหละปุยปะ เอาแม่เมมักระพอมตุกแต่ เอาดอกแม่ โซปะอมแต่ตอกโร อากษัตริย์ดาวิดเนี่ย ก็เป็น โรเอเฮียนยุงดีหนึ่งแม่พูด กษัตริย์ดาวิดแต่แกถ้าควรโรระพอมไม่มวนต่อใครนกพระเจ้า แกตตก สโลเด ระพอมบวนบังเดนกหาเรียกเปิงเดพระเจ้า นึมในข้อติโอพระเจ้า หัวปอมบวยละแม่ระพอมรอกปะ หัวปอเกลืออลอกตูแต่งกายระพอมฮอก ปัวปะเลียกพอมนึงอา นึงเอาเตอะแมชุมโกะละปีพอม แต่ปัวปะเริ่มอาเกือแฮ เอาเตอะแมโซลอบปะอมเตะ เอาตำเรือแมมิมักระพอมตุกเตะ โอ้พระเจ้า เสอะเล่นเอามอเมือสะปนนะ เสนะ ระพอมตุกอยู่ปุย ระพอมโซ ได้ไอ้อม ได้ไอ้เกิด ปุยอัน บทเกือผ่านพ้นแหละ เสมาประไมปี ดาวิดตะปังมาเกือโรเอโรยุ ปะนึมนึงติเจือ ปังเอามาชุมเรียงแหละ ปังเอามาเอสลอนระพอมระกวนแหละ ปะเป็นเรียงแดนละกษัตริย์ดาวิด ปะเป็นโรคนโลดาวิดแฮ ระพอมเรียงแหละมาพระเจ้า อาชุมเรียง กายเยือมลอบแต่เตียงไอจะ อิตไรนึงรำบวด รุย สาวมัน รังกวงไอสกอโอ้ย ง่ายไอเปื่อ อันเนี้ยยุที่เตอนึงเอาลอบแต่แม่ระพอมตุกแต่ กายโมปะเกลอยู่อาเซ ยังให้เฮาละกา เอสยุโร คนสะโอระพอมอยู่ ดาวิด โมเปะปีอยู่กังกอกกำเร ต่อไปหาเออ ปะเลียไอปัวพระเจ้าเริ่มเนี่ย พระเจ้ามองนี่ พระเจ้ามองเสียงเยือมอะ พระเจ้ามองโรซอมแบบวอนอยู่อะ สะงอนปะปัวนึง ปะเกลอยู่อะ สโลสุกิกปิงง่าย สะเอาเมมักแท้ ปุยโมเสสสโลละเตือต่อแม่ ปะเกลอยู่อะเซ มืออะ สโลโร สุกิก จุบันตันด้วนอัน นึมนึงขอติหอยตละ ขอเลหแหละ ขออาเลห เอยุยะเซมา เปอพรรณนาระพอมตุกอยู่ ขอสเตขอสไตม เอยุโร คนสะโอระพอมอยู่ดาวิดมาพระเจ้า ปะยุเอหนึ่งติเจือ ดาวิดเตะโตไอปะเกิดละแท้ เอามาใหม่นึงขอละแวะ เล่นนำมอเมอ คือจำเป็นละเอาแม่ ไม่มักระพอมตุกตัวไห้ อาพังมาเนี่ยดีมาพระเจ้า พระเจ้าปะสะเป็น ปะสะเริ่มอาเกือบปน พระเจ้าปะสะเล่ระพอมเลือกพอมเดละ ปังจำเป็นลังเอาแม่เล่นมอมเอ้ย พระเจ้าเป็นละคนสะโอระพอม อาเซ คือเป็นคนนุนแจละเอ เอตึนโอสแก ปุยปะเอาในบรรยากาศตกโรกษัตริย์ดาวิดแหละ เกือโรประสบการณ์อยู่ดาวิดแหละเป็น ปโลเอเรียงแดนแดนเบื้อง เอกวยเรียกเปิงแต่พระเจ้าอยู่แต่ โลแต่รับ กันเยียวยาในพระเจ้า หมอยผ่านต่ออาเชื่อเยอะ การจะเรียกไอ้เคพระเจ้า เอสโรโรเรียกเคพระเจ้าแม่ระพอมเนิ่มแต่ ตอกเซโร นึงโอ้แก คำตอบให้เนี่ยนกหามาเอปึงประมาพระเจ้าต้องอากษัตริย์ดาวิด ดาวิดแต่สะโอรพอมนึกแม่พระเจ้า เชื่อมาพระเจ้าประสรึง เหมาะปะเกลอยู่อาสลุสุกิปิงนายแม่เอามิมักแต่ โมเสสระเตือต่อแม่แม่โลงโจนายแต่จุบ้านทันด้วนอัน ให้มาภาษาโอรพอมประมาณดาวิดมา เกโรเอสโอรพอมแม่พระเจ้าอยู่แต่แหละพระเจ้าพระเอปึงพระเจ้าพระเอเจือ พระเจ้าเกียยูละดาวิดออกพระเจ้าเกียยูโรละชีวิตชีวิตเปตอกเซโร พระเจ้าเกิดตั้งเปเอานงชุงเตียงพระเจ้าสเรม พระเจ้าสวนมีมากระพำตุกประกำลังกล่อมประกำลังปุยประกำลังเอาหมูเป เรียกมาเคพระเจ้า ฟังเฮาปงวดต่อสู้มาเฮาปกเลอยู่ ละแม่พระเจ้าปูต่อสู้มา มอโปรละปุงเพียกแฮมปุยเก มอโปรกันเกลปิยุเสละพระเจ้าปูละพระเจ้าตกอยู่ดาวิด ดาวิดเอามันมาชุมเรียงแต่ไง เตียงไอจะ ไรนำเนื้อรำบวดแต่เรื่องกวงสกอโอ้ยงไงเยี่ยมรอบอ่านกับอะไรตะเผาโซระเผาหนึ่งประสบเกิดละ ดาวิดบางมาระโงละพระเจ้า อูละพระเจ้า เกิดเป็นประสบการณ์เอวพระเจ้าเกียเริ่มดาวิดออกพระเจ้าเกียเริ่มนมเปตอกเสนอกขสายปัวพระเจ้าเอาแม่บอกแม่เริ่มโมเป โอใครโครงปัวการปกป้องอยู่พระเจ้าอดแม่ก็ อดแม่ชุมเรียงแต่ปัวพระเจ้าเป็นเรียงแดนนะผม อดโมทันก็ปัวการรักษาอยู่พระเจ้าหอยละแม่ปีมูนำเปในการอยู่พระครุนกบตลอดสิ่งน้อยปัวพระเจ้าปีมูนนะพระแม่